อันแรกเลยเนี่ยหัวหน้าต้องดูว่าต้องเข้าใจก่อนว่าองค์กรจะทำเรื่อง Talent เนี่ยองค์กรเขาอยากได้อะไร ทำไปทำไม
ครับ
ประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับคืออะไร และประโยชน์ของตัวหัวหน้าเองเนี่ยที่จะได้รับคืออะไรเนี่ยขอให้เคลียร์ตรงนี้ให้ชัดๆเพราะไม่งั้น
คืออะไรเออครับ ครับ
commitment มันไม่มานะเดี๋ยวมันจะไปคิดว่าเอาอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นขอให้เคลียร์ก่อนว่าทำไปทำไม
เออ เออเออเออครับ ครับ อยากขอถามพี่วสันต์ครับว่า เราพอได้ทราบนิยามคำว่า Talent แล้วเรารู้แล้วว่าจะต้องพัฒนายังไงในเชิงของมิติองค์กร
ครับ
ทีนี้อยากจะขอถามในมิติของคนหรือว่า leader ที่ต้องพัฒนา Talent นะครับว่าเวลาที่เราจะ groom Talent พัฒนา Talent นะครับมันจะต้องทำที่มันแตกต่างกับการดูแลพนักงานทั่วไปอย่างไรบ้างครับ
อย่าบอกนี้นะองค์กรมันคือองค์กรมีองค์กรก็ใช่ว่าจะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในองค์กรได้
ครับ
สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในองค์กรก็อยู่ที่คนในองค์กร
ครับ
เพราะฉะนั้นหัวหน้าที่มีลูกน้อง
ครับ
แล้วต้องรับ direction นี้ลงมาเนี่ยครับ
ครับ
ผมมองว่าหัวหน้าน่าจะดูประมาณ3เรื่อง
ครับ
นะครับอันแรกเลยเนี่ยหัวหน้าต้องดูว่าต้องเข้าใจก่อนว่าองค์กรจะทำเรื่อง Talent เนี่ยองค์กรเขาอยากได้อะไร ทำไปทำไม
ครับ
ประโยชน์ที่องค์กรจะได้รับคืออะไร และประโยชน์ของตัวหัวหน้าเองเนี่ยที่จะได้รับคืออะไรเนี่ยขอให้เคลียร์ตรงนี้ให้ชัดๆเพราะไม่งั้น
คืออะไรเออครับ ครับ
commitment มันไม่มานะเดี๋ยวมันจะไปคิดว่าเอาอีกแล้วเหนื่อยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นขอให้เคลียร์ก่อนว่าทำไปทำไมองค์กรเขาอยากได้อะไรกันแน่แล้วตัวเราได้อะไร
เออ เออเออเออ ครับ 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 ครับผมว่ามันเหมือนอันแรก start with why เหมือนคำของ
ใช่
Simon Sinek ที่บอกว่าพอเรารู้
ใช่ใช่
why เนี่ยมันจะได้แบบเราจะได้มีกำลังใจมี commitment ถ้าเราเห็นแต่แบบภาระงานที่เพิ่มขึ้นความเหนื่อยยากที่ต้องพัฒนาคนอะไรเงี้ยครับต้องตั้ง
มีกำลังใจถูกต้องถูกต้อง ครับ
assignment ให้เขาทำ
ครับ
มันก็จะเริ่มไม่สนุกละนะครับคิดว่า
ใช่
why องค์กรได้ประโยชน์อะไร
ใช่
แล้วก็ what is needed for me ตัวฉันได้ประโยชน์อะไรถ้าฉันเป็น
ใช่ ใช่
leader ที่สามารถ grooming หรือพัฒนา talent ได้เนี่ย
Talent เยอะๆเนี่ย
พี่วสันต์มีสักข้อ2ข้อไหมครับว่าสมมติผมเป็น leader เนี่ย
อืมอืม
แล้วถ้าผมแบบโหพัฒนาผู้นำได้ผมจะได้ประโยชน์อะไรครับพี่
อืม มันมีอันหนึ่งบอกว่า leader build leader ใช่ไหม
ครับ
พอเราพัฒนาคนแล้วคนคนนั้นโตเนี่ย
ครับ
โดยปกตินะองค์กรจะมองว่าไอ้คนนี้เก่งจริง
เออเออเออ
สามารถสร้างผู้นำรุ่นใหม่ๆได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันฝากงานที่มันเป็นงานสำคัญโปรเจกต์ใหญ่ๆให้กับคนคนนี้ได้นั้นหมายความว่าเขามีโอกาสเติบโตเติบโตเติบโต
อ๋อครับครับ ครับครับ ครับ โอเคผมพอพี่วสันต์เล่าเนี่ยผมนึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งของดรจอห์นซีแม็กเวลที่พูดถึงเรื่อง leader ที่เขาบอกว่าผู้นำมี5ระดับ
อืมอืม อืม
แล้วผู้นำระดับที่4ก็คือผู้นำที่สามารถพัฒนาผู้นำได้
ใช่
เนี่ยฉะนั้นการจะ challenge ตัวเองว่าเราเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่าเนี่ยมันวัดว่าเราสามารถ cloning หรือสร้างผู้นำ
ใช่ใช่
ใน next generation ขึ้นมาได้หรือเปล่า
ใช่
ถ้าได้เนี่ยแสดงว่าเราเป็นผู้นำระดับที่4แล้วนะครับนะโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่
ใช่ใช่ มันมีอีกอย่างหนึ่งด้วยครับว่ามันจะดูว่ามัน จะทำอะไรใหญ่ ๆ ได้หรือไม่ภารกิจใหญ่ๆได้หรือไม่หนึ่งเขาสามารถทำงานตรงนี้ได้ไหม
ครับ ครับ
อันที่สองคือเขาสามารถบริหารคนก้อนนี้ได้ไหมแล้วทำไงเขาถึงจะบริหารคนและธุรกิจเยอะๆๆๆๆมากขึ้นเรื่อยๆได้อันนี้
ครับ ครับ
leader build leader
อ๋อครับอันนี้ฉะนั้นเราได้
อืม
why แล้วนะครับว่าทำไมหลังจากที่เราได้
อืม
why แล้วว่าเห็นประโยชน์แล้วของการ
อ่า
build leader แล้วขั้นต่อไปทำอะไรต่อครับ
โอเค โอเคก่อนที่หัวหน้านะจะไปพัฒนาลูกน้องหรือไป manage ลูกน้อง
ครับ
ที่เป็น talent นะพัฒนาตนเองก่อน ให้รู้ก่อนว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้อง
อ๋อ
need ที่จะมี skill อะไรใหม่ๆไหม
ครับ
เราต้องมี competency อะไรใหม่ๆไหมต้องรู้ตรงนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มพัฒนาตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นซะ
ครับเพราะว่าการจะพัฒนา talent เนี่ยเขาก็เป็นคนพิเศษเขาเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วเป็นคนที่มี
ใช่ ถูก
IQ ดีมี
ใช่
commitment ดีเป็น
ใช่
self leadership ใช่ไหมครับมาเช้ากลับทีหลังใช่ไหมโอ้แบบ
ถูก ถูก บางที challenge เราด้วย
เรา เออใช่ไหมครับนะ
คนที่เป็น talent เนี่ยเขาไม่ยอมเราง่ายๆนะครับบางทีเขาก็ challenge thinking เราอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราจะต้องพัฒนาตนเอง
อาใช่ๆๆครับ โฟกัสกลับมาพัฒนาตนเองก่อนใช่ไหมครับเราก็ต้อง
ใช่
up skill ก่อนที่เราจะไปพัฒนาเขาครับ
พัฒนาเขาใช่
มีด้านไหนที่เป็น common บ้างครับที่เวลาที่เราจะพัฒนา talent เนี่ย leader ต้องกลับมาพัฒนาตนเองที่พี่วสันต์เห็นชัด
ผมว่ามันมี 2-3 เรื่องนะ
ๆครับ
ที่หัวหน้ามักจะตกหลุมพรางความฉลาดของตัวเองคิดว่าลูกน้องคนนี้เก่งแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าไปดูแลมาก
<chuckles> ครับ อ๋อปล่อยไปเลยอาโอเค
ปล่อยเขาได้ปล่อยเขาได้ assign ไปเดี๋ยวเขาจัดการได้
ครับครับ
หารู้ไหมตรงนี้มันเป็นการทำให้ engagement อะระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องคนนั้น
ครับ
มันยิ่งห่างห่างห่างนะครับ
อ๋อครับๆ
แล้วทุกคนเชื่อผม
ครับ
ทุกคนเนี่ยต้องการพี่เลี้ยง
ครับครับ
ทุกคนต้องการคำชี้แนะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยยิ่งเป็น talent เนี่ยหัวหน้าจำเป็นต้องยิ่งโฟกัส
อาครับ
แล้วเข้าไป TT บ่อยๆเพื่อให้แน่ใจทั้ง skill set mindset motivation
อ๋อครับ
ว่ายังอยู่นะ
อาครับ
อันเนี้ยสิ่งที่เจอบ่อยๆนะที่หัวหน้ามักจะตกหลุมพรางความฉลาดแล้วบอกเก่งแล้วปล่อยปล่อย
เก่ง หรือบางครั้งเนี่ยบางทีแบบว่าเขาเรียกว่าพอเราเข้าไปยุ่มย่ามกับ talent มากเนี่ย talent อาจจะบอกพี่ไม่ไว้ใจหนูเหรอ
เออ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 
พี่ไม่ trust เหรอ
เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูจะพิสูจน์ให้พี่ดูว่าหนูก็ทำได้หนูเก่งจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะพอเราเจอแบบนั้น2-3ครั้งเรารู้สึกขยาดแล้ว
จริงจริงจริง จริงจริงจริง ใช่
เราไม่อยากเข้าไปเราไม่อยากเข้าไปล้วงลูกหรือเราไม่อยากเข้าไปยุ่มย่ามกับเขาเยอะเพราะกลัวเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ trust หรือไม่วางใจเราก็ปล่อยไปเลย
จากประสบการณ์นะอาจารย์
นะครับ ครับ
สิ่งนี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่เป็น
ครับ
talent น่ะเขาก็มี confidence มีความเชื่อมั่น
อาใช่ใช่ๆ
เพราะนั้นสไตล์ของหัวหน้าที่จะเข้าไปหากลุ่ม talent น่ะจะใช้สไตล์เดิมๆไม่ได้
อา
จะใช้แบบจู้จี้จุกจิกมอนิเตอร์กำกับดูแลไมโครไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องศึกษา
ครับ Micro manage ไม่ได้ ครับครับ ครับ
สไตล์แล้วก็ต้อง facilitate มากกว่า
เออครับ
ต้อง challenging มากกว่าอย่างเงี้ยครับ
เออใช่โอเคเยี่ยมเลยนะครับเนาะหลังจากพัฒนาแล้วขั้นต่อไปทำอะไรครับพี่
ใช่ โอเคก็สุดท้ายละคราวนี้เราก็ไปดูลูกน้องละ
ครับ ครับ
คือน้องคนนี้ talent เนี่ยเราก็ manage เข้าไปละ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ย บทบาทหนึ่งของหัวหน้านะก็คือต้องบริหารผลงานของทีมใช่ไหม
ครับ อ่าครับครับ
ให้ยังคงแบบมีผลงานที่ดีถึงแม้ว่าเราจะเอา
ครับ
Talent คนนี้เนี่ยไปทำอย่างอื่นโปรเจกต์อย่างอื่นบ้างเนี่ย
ครับครับ
แต่ผลงานโดยรวมของทีมองค์กรยังคาดหวังอยู่
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวหน้าต้องเตรียมทีมและต้องเตรียมทีมทั้งหมดเลยว่าแล้วเราจะบริหารจัดการทีมยังไง
ครับครับ อ่าครับ
เพื่อยังคง deliver performance ตามที่เราถูกคาดหวังไว้นะ
ครับ ครับครับเพราะว่าคนที่เป็น Talent เนี่ยอาจจะต้องถูกเขาเรียกว่า special assignment ไปทำโปรเจกต์พิเศษไปดู
ถูกต้อง ถูกต้อง
BU พิเศษ
ถูกต้อง
ไปทำ prototype บางอย่างให้กับ business ซึ่งยังไม่รู้ว่าลูกผีลูกคนใช่ไหมครับนะพอก็ถูกดึงเวลาส่วนหนึ่งไปทำตรงนั้นเนี่ยผู้นำก็ยังต้องบริหารเขาเรียกว่าผลลัพธ์มวลรวมของทีม
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
ให้ยังได้result หรือ KPI ตามที่บริษัทคาดหวังต้องการนะครับนะฉะนั้นก็จะเป็น
คาดหวัง ถูกต้อง
3 ส่วนนะครับนะอันที่
อืม
1 ก็คือเราเริ่มจากstart with why
why เนาะครับ
นะครับว่าประโยชน์ที่องค์กรได้รับประโยชน์ที่ตัวเราได้รับ
อืม
หรือบางทีประโยชน์ที่ตัวน้องที่เป็น talent จะได้รับคืออะไรนะครับเนาะอันที่
อืมอืม ครับ
2 ก็คือกลับมาพัฒนาตนเอง อันนี้ผมชอบมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราจะพัฒนาคนอื่นเนี่ยเราก็มักจะวิ่งไปหาคนอื่น จิตใต้สำนึกเราจะไปซ่อมคนอื่น
ใช่
นะแกขาดอะไรนะครับแกจะต้องเติมอะไรนะครับนะแต่ว่าคำแนะนำของพี่วสันต์เนี่ยกลับมาพัฒนาตนเองก่อน เพราะเราจะต้องดูแลคนที่เก่งมากขึ้น เราก็ต้อง beyond กับเขาอีก step หนึ่งนะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็คือดูผลลัพธ์มวลรวมของทีมนะครับแม้ว่า Talent อาจจะต้องโดดไปทำad hoc project หรือ special project นะครับเนาะเราก็ยังต้องcarry ผลลัพธ์ของทีมโดยรวมนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทของผู้นำที่ต้องดูแล
ใช่ใช่
Talent นะครับนี่คือ 3 สิ่งที่ต้องกลับไป recheck ตัวเองดูครับ
ใช่